สวัสดีครับ เคยไหมครับที่เราชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากๆเลยนะ แต่ก็รู้ทั้งรู้ว่าเธอยังติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันดูเจ็บปวด เราก็อยากจะช่วยเธอออกมานะ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี กลัวจะไปทำร้ายเธอซ้ำอีก วันนี้แหละครับ เราจะมาคุยกันให้เข้าใจถึง วิธีเข้าหาผู้หญิงในความสัมพันธ์เป็นพิษ แต่ต้องเข้าหาด้วยความเข้าใจนะ ไม่ใช่แบบความเร่งรีบ เพราะบางทีคนที่เขาเจ็บมามากๆ เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ต้องการคนที่รักเร็ว แต่เขาต้องการคนที่แบบรอเป็น แล้วก็รักเป็นมากกว่า ถ้าอยากจะเป็นคนคนนั้น ลองฟังกันดูนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ หัวข้อวันนี้ ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ แต่ก็สำคัญมากๆ การที่เราจะเข้าหาใครสักคนที่กำลังบอบช้ำจากความสัมพันธ์ที่มันส่งผลเสียต่อจิตใจ หรือที่เราเรียกกันว่า toxic relationship เนี่ยค่ะ มันต้องอาศัยความเข้าใจที่ ลึกซึ้งมากๆเลยค่ะ คืออย่างแรกเลยที่ต้องตระหนักคือทำไมความอดทนถึงสำคัญมาก หนึ่งเลยก็คือเรื่องสภาพจิตใจที่เปราะบางของเธอนั่นแหละค่ะ ความเจ็บปวด ความสับสน ความกลัว หรือบางทีรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า สิ่งเหล่านี้มันจริงมากนะ จิตใจเธอยังต้องการเวลา ต้องการพื้นที่ในการเยียวยาตัวเองจริง ๆ ค่ะ มันยังไม่พร้อมจะกระโจนเข้าความสัมพันธ์ใหม่ทันทีหรอก แล้วมันก็มีเรื่องของ กลไกทางสมองเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ อันนี้น่าสนใจมาก คือในความสัมพันธ์แบบเนี้ยค่ะ มันมักจะมีช่วงดีช่วงร้ายสลับกันไปใช่ไหมคะ สมองเนี่ยมันจะจำไอ้ช่วงดีๆนั่นแหละ แล้วก็โหยหา มันเกิดจากการหลั่งสารโดปามีนนะคะทำให้เกิดภาวะที่แบบคล้ายๆ การเสพติดเลย คือรอคอยรางวัลที่ไม่แน่นอน เหมือนการพนันนะคะ มันเลยทำให้ตัดใจยากมากๆ การที่เราแบบไปใหญ่กับความผูกพันเดิมที่มันซับซ้อนอยู่แล้ว และแน่นอนค่ะ ปัญหาใหญ่อีกอย่างคือความไว้วางใจที่มันถูกทำลายไปแล้ว ความสัมพันธ์เดิมอาจจะทำให้เธอสูญเสียความเชื่อมั่นในคนอื่นไปเยอะมาก การที่เราแบบรีบร้อนแสดงความรัก หรืออยากจะผูกมัดเร็วเกินไป มันอาจจะไปกระตุ้นให้เธอสร้างกำแพงขึ้นมา รู้สึกกดดัน แล้วก็ไม่สามารถเปิดใจเชื่อใจเราได้ง่าย ๆ ค่ะ
โห ฟังดูแล้วการเข้าใจเรื่องจิตใจเรื่องสมองนี้สำคัญมากจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วถ้ามองมุมกลับกันล่ะครับ สมมติว่าเราใจร้อนไปหน่อย แบบหวังดีนะ อยากจะช่วย อยากจะดึงเธอออกมาเร็วๆ มันมีโอกาสจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีได้ยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะครับ ผมว่าเราอาจจะกำลังสร้างแรงต้านขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเลย การพยายามเข้าไปแก้ปัญหาให้ หรือแบบชี้ว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นั้นมันแย่อย่างนั้นอย่างนี้ มันอาจจะทำให้เธอรู้สึกเหมือนเรากำลังไปตัดสิน ไปก้าวก่ายเรื่องของเธอ ซึ่งตามธรรมชาติเลยครับ คนเราก็จะปิดกั้นตัวเอง หรืออาจจะยิ่งปกป้องความสัมพันธ์เดิมมากขึ้นไปอีกคำพูดประมาณว่าบอกแล้วไม่เชื่อ เห็นไหมล่ะ อะไรแบบนี้ โอ้โห นี่ตัวเร่งให้สถานการณ์แย่ลงชัดๆเลยครับ และที่น่ากังวลอีกอย่างคือ มันอาจจะไปเพิ่มความสับสนและความรู้สึกผิดให้กับตัวเธอเองด้วยนะครับ การมีคนนอกเข้ามาแทรกแซงถึงแม้จะหวังดีก็เถอะ มันอาจทำให้เธอรู้สึกผิดกับคนเก่า รู้สึกสับสนในบทบาทตัวเอง และบางทีนะ อาจจะกลับไปหาเขาอีก เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง อันนี้ยิ่งทำให้การฟื้นตัวมันยากขึ้น นานขึ้นไปอีกครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลย ดังนั้นนะคะ แนวทางที่ดีที่สุดคือ เราต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเอง จากที่พยายามจะเป็นผู้ช่วยชีวิต หรืออัศวินขี่ม้าขาวเนี่ยมาเป็นผู้สนับสนุนที่แบบยืนอยู่ข้างๆ อย่างหนักแน่น และเข้าใจจริง ๆ เป้าหมายคือการสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจให้เธอค่ะ ให้เธอได้พักพิง แล้วก็ได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง เริ่มง่าย ๆ เลยคือการเป็นผู้ฟังที่ดีอย่างแท้จริง เปิดใจรับฟังสิ่งที่เธออยากระบายออกมา โดยที่เราไม่ขัด ไม่ตัดสิน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ อย่าเพิ่งรีบเสนอทางแก้ปัญหา แค่สะท้อนความเข้าใจกลับไป เช่น เข้าใจเลยว่ามันหนักมากนะ หรือ เราอยู่ตรงนี้นะ ถ้าอยากระบายอะไรออกมา แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วค่ะ จากนั้นอาจจะลองใช้คำถามนำทางอย่างนุ่มนวลไม่ใช่การซักไซนะคะ แต่เป็นการช่วยให้เธอได้สำรวจความรู้สึกและก็สถานการณ์ด้วยตัวเอง เช่น แทนที่จะถามว่าทำไมทนเขาได้ล่ะ ลองเปลี่ยนเป็น พอเขาทำแบบนั้น เรารู้สึกยังไงกับตัวเองหรอคะคำถามแบบนี้มันเปิดพื้นที่ให้เธอได้คิด ได้เห็นภาพชัดขึ้น โดยที่ไม่รู้สึกว่าถูกคุกคามหรือถูกบีบบังคับค่ะ และหัวใจสำคัญที่สุดเลยคือ การสร้างความรู้สึกปลอดภัย และคืนอำนาจ การตัดสินใจให้เธอ ย้ำกับเธอบ่อยๆ ค่ะว่า เธอมีสิทธิ์เลือกทางเดินของตัวเองเสมอ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไง เราเคารพการตัดสินใจนั้นนะ อะไรแบบนี้ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเราเชื่อมั่นในความสามารถของเธอ การทำให้เธอรู้สึกว่าเธอควบคุมชีวิตตัวเองได้เนี่ยสำคัญมากๆค่ะ
ครับ การเป็นพื้นที่ปลอดภัยนี่เองคือกุญแจสำคัญเลยนะครับ แล้วสมมุติว่าความสัมพันธ์มันก็ค่อยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นแล้วล่ะ อะไรคือหลักที่เราควรจะยึดไว้เพื่อสร้างรากฐานที่มันแข็งแรงสำหรับอนาคต ไม่ให้มันกลับไปสู่รูปแบบเดิมๆอีกครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องของการให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัว space ที่เธอต้องการก่อนเลย แล้วก็การแสดงความสม่ำเสมอและน่าเชื่อถือ consistency คือทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พึ่งพาได้จริง ๆ นะ ในระยะยาว การมอบความเข้าใจอย่างแท้จริง understanding ต่อมุมมองต่อบาดแผลของเธอ และสุดท้ายคือการให้อภัยต่อความผิดพลาดเล็ก ๆ น้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทาง เพราะการสร้างความสัมพันธ์ใหม่หลังจากผ่านเรื่องเจ็บปวดมา มันต้องใช้เวลาการปรับตัวเยอะเลยครับ การเป็นที่พักพิงทางใจที่มั่นคงให้ได้เนี่ยแหละ คือเป้าหมายจริง ๆ ครับ
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ ใช่เลย การเข้าหาคนที่บอบช้ำจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษเนี่ย ต้องอาศัยความอดทน ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็การวางตัวเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เขา ไม่ใช่การเร่งรัดหรือพยายามเข้าไปควบคุมอะไรเลยค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ก็มีคำถามอยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อนะคะว่า คือนอกเหนือจากการเป็นผู้สนับสนุนที่ดี ในระหว่างที่เธอยังอาจจะอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วเนี่ย มีวิธีไหนอีกบ้าง ที่เราจะสามารถช่วยใครสักคน สร้างความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองหรือ self worth เนี่ยค่ะ ให้มันกลับคืนมาใหม่ได้ หลังจากที่เขาก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นั้นได้สำเร็จแล้ว เพื่อเป็นเหมือนเกราะป้องกัน ไม่ให้พวกเขามีแนวโน้มจะกลับไปสู่รูปแบบความสัมพันธ์ที่ทำร้ายตัวเองซ้ำอีกในอนาคตนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ